ดวงประจำสัปดาห์นะครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ก็กินเวลาตั้งแต่วันที่ 17 พฤษภาคม ถึงวันที่ 25 พฤษภาคม ประจำพ.ศ. 2564 นะครับอะไรนะครับบอกกันก่อนดูดวงอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกดีก็เก็บและนำไปใช้แล้วก็เอาไปทำให้หัวใจคุณพองโตอะไรที่ฟังแล้วรู้สึกแย่ขอให้ทิ้งมันไปครับย้ำว่านี่คือการดูดวงรายสัปดาห์สำหรับภาพรวมคนหมู่มากของคนที่เกิดวันอังคารนะครับมันไม่จำเป็นว่าเรื่องร้ายๆจะต้องไปเกิดขึ้นกับคุณมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าอยากจะดูดวงแบบส่วนตัวเช็คดวงแบบส่วนตัวก็ทักมาที่เพจหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับ วันอังคารนะครับสัปดาห์นี้เตือนก่อนเลยเนาะให้ระวังเรื่องของคำพูดนะครับดาวพุธค่อนข้างเสียนะครับเรื่องของการประสานงานต่างๆไว้ด้วยคุณต้องคุยกับคนเยอะนะครับประสานงานหลายฝ่ายบางคนพูดง่ายก็ง่ายบางคนพูดยากก็ยากเลยนะครับอาจจะทำให้คุณมีอารมณ์ที่โมโหโกรธขึ้นมานะครับระวังเรื่องของความใจร้อนไว้ด้วยระวังเสียหายเพราะคำพูดหรืออาจจะเจอสถานการณ์ในการวางแผน งานกับงานการประชุมแนวทางงานอะไรใหม่ๆอ่ะแต่หาข้อสรุปไม่ได้นะครับเรียกว่าประชุมกันลากยาวเลยนะครับหลายวันนะครับบางคนบอกทำงานแบบไม่เจอใครเลยเฉพาะทางผมทำงานเฉพาะทางหมอมิ้นผมไม่ได้เจอใครเลยคุณก็ต้องเอาดวงของผมเนี่ยคำทำนายของผมเนี่ยรู้จักเอาไป adapt ด้วยนะครับเอาคำทำนายไป adapt ด้วยนะครับจะให้ผมทำนายทุกอาชีพเลยเนี่ยก็คงจะไม่ไหวเนาะมันใช้พลังงานเยอะอ่ะสมมุติคุณเป็นช่างประจำออฟฟิศนะครับคุณอาจจะไม่ได้เจอคนเยอะแต่คุณจะเจอปัญหาอะไรไม่รู้ที่มันจุกจิกไปหมดอ่ะแก้ไอ้ตรงนั้นก็ไม่ดีแก้ตรงนี้ ไอ้คนนั้นก็ด่าอะไรอย่างเงี้ยครับซ่อมตรงนี้เรียบร้อย แต่คนนั้นก็ไม่พอใจ บอกว่าต้องทำไมไม่ทำแบบนั้นแบบนี้ล่ะโดนคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์โดนคนในบริษัทตำหนิอะไรอย่างเงี้ยครับจากลูกค้านะครับหรือว่าจากคนที่อยู่รอบข้างเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคุณก็ต้องรู้จัก adapt คำทำนายเอานะครับ เอาเป็นว่าสรุปให้นะครับ มีความใจร้อนทะเลาะกับคนอื่นพูดแล้วไม่เข้าหูคนอื่นอะไรประมาณนี้นะครับในเรื่องของการเงินเนาะการเงินเนี่ยได้ไพ่ค่อนข้างสวยครับมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามามีคนมาชวนไปทำนู่นทำนี่แต่คุณก็จะดูเหมือนแบบยุ่งๆจากไอ้เนี่ยแหละจากงานที่มันติดๆขัดๆงานเดิมอยู่นะครับแต่ก็ขอให้รับปากไว้ก่อนนะเพราะโอกาสทางการเงินเนี่ยมีเข้ามาแล้วนะครับคนทำมาค้าขายเริ่มจะดีขึ้นแต่ต้องพูดจาดีๆนะจากไพ่ใบนี้นะพยายามพูดในแง่บวกนะครับอย่าพูดอะไรที่เป็นแง่ลบยิ่งพูดดียิ่งจะส่งเสริมเรื่องการเงินยิ่งจะดึงดูดเรื่องของการเงินใครที่มีความสามารถมีอะไรอยู่ควักออกมาใช้ควักออกมาโชว์ในช่วงนี้นะครับจะดึงดูดเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของรายได้เสริมเข้ามาได้นะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดอาจจะชอบพอไปถูกใจกับคนที่มีอายุต่างกันหรือว่ามีอายุแก่กว่ามาชอบพอนะหรือมีอาการที่คิดถึงแฟนเก่าทักไปหาแฟนเก่านะครับมองกลับกันหรือเป็นตัวเราเองนั่นแหละที่แฟนเก่ากลับเข้ามาทักทายหรือคนที่หายไปนานๆเนี่ยกลับเข้ามาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้คนมีคู่มีแฟนแล้วไม่มีอะไรครับหวานชื่นรื่นรมกลับมาดีกันกลับมา หวานช่วยเหลือกันดีเหมือนเดิมนะครับขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีครับ ฟังดวงประจำสัปดาห์จบแล้วหมอมิ้นอยากจะรบกวนทุกท่านนะครับช่วยกดติดตามนะครับใครที่ใจดีกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยก็ได้ หมอมิ้นอัพคลิปอะไรอัพดวงประจำสัปดาห์จะได้กดเข้ามาฟังกันได้ทันทีนะครับ